ร่วมเสนอโดยสินเชื่อบุคคล Promise
มาดูโชว์ชุดต่อไปครั้งนั้นเนี่ยพวกเขามาโชว์เรียกแบบเขาเรียกความน่ารักน่าเอ็นดูจากกรรมการได้เยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ได้5 ดาวไปด้วย
ใช่เต็มไปด้วยความน่ารักบนเวทีนี้ไปพบกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return ขอเชิญเชียร์ลีดเดอร์จิ๋วจากโรงเรียนอนุบาลเมืองเอกครับ
เชียร์ลีดเดอร์จิ๋วจากโรงเรียนอนุบาลเมืองเอกอายุเพียง 5-6 ขวบเองครับ สามารถเต้นเชียร์ลีดเดอร์ได้เหมือนผู้ใหญ่ ทั้งน่ารักและก็ strong มากๆครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องเป็นครูหมิวแล้วก็ครูตั้งใช่ไหมฮะ
ที่ฝึกสอนแล้วคือพัฒนาการมีอะไรบ้างคะหลังจากที่ห่างหายกันไปบนเวทีแล้ว
ก็คือเตรียมความพร้อมให้มีความพร้อมเพรียงมากขึ้น แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนท่าเต้นแล้วก็ท่าต่อตัว เดี๋ยวให้มิกิโชว์ front walk กับ back walk ครับ
มิกกี้มิกกี้ยกมือ
มิกกี้อยู่นี่
มิกกี้อยู่นี่
โอเค
ไปหลังมาเนี่ยลูก
ทำ front walk แล้วก็ back walk ครับ
นี่คือท่าที่ไปฝึกมา
อันนี้ front walk แล้วก็ back walk
ม้วนหน้า back walk ม้วนหลัง โอ้ย ทีนี้เด็กๆมีพัฒนาการแล้วก็อยากรู้ว่าครูตั้งมีพัฒนาการอะไรบ้าง มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นไหม
ผมสั้นลง
ผมสั้นลงอ๋อเป็นพัฒนาการที่ดีมากโอ้ย เอาคะแนนยังไงเหรอ
น่าจะมีท่ายากที่เปิดเผยไม่ได้อีกเยอะ
มีท่ายากอะไรไหมวันนี้
มีท่ายากไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยมี
ให้ครูตั้งโชว์หน่อยดีกว่า ให้โชว์แบบมีดนตรีได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะครับแต่ผมว่าครูตั้งเนี่ยมาท้าพิสูจน์ Return รอบ battle แล้วไม่สามารถโชว์คนเดียวได้แน่นอน
เพราะคำว่า battle ใช่ไหม
ถูกต้องต้องมีคู่ battle
ต้องเป็นผู้ชายด้วย
ถูกต้องฮะขอเชิญ
หมอก้อง
หมอก้องครับ
นี่แล้วหันมาบอกข้างๆไงนั่นไงกูว่าแล้ว
ตั้งแต่บอกว่ามา battle มาคนเดียวไม่ได้กูว่าแล้ว
ก็มีผู้ชายที่ทำได้คนเดียวผู้หญิงใส่กระโปรงอนุแขนเจ็บ หมอก้อง
อนุเนี่ยไม่รักษาให้หายสักทีนะ
พี่อนุอ่ะหายนานแล้วแหละหายแต่เทป2แล้ว
ไหวไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ไหวจริง
หมอไม่มีวันตาย
หมอต้องรักษาตัวเองได้
ใช่กล้ามเนื้อต้องรักษา
ให้ทำอะไร
ให้สอนท่าเต้นหน่อย
ถ้าจะให้สมฉายาหมอก้องผู้ไม่เคยยอมใครต้องทำตามเขาฮะ
เมื่อคำว่าหมอก้องผู้ไม่เคยยอมใคร มีหรือหมอก้องของเราจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ ไปดูกันครับ
พูดไปพูดด้วยพูดด้วย
โบอ่ะ
5 6
เด็กๆเชียร์
2 3 4 5 6 7 8
เต้นไปเลยเต้นไปเลย
น่ หน้าพี่ก้องหน้าต้องมาด้วยพี่ เอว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  หน้ามัน เอาไปแล้ว
ฟรีฟรีฟรี ตีลังกาด้วยตีลังกาด้วย
หน้า
ตีลังกาด้วย
ลงไป
ตบมือ
ต้องเต้นเกินเบอร์ตลอด
ไม่เคยเห็นกล้องจัดเต็มขนาดนี้วันนี้ อันนี้เหมือนเข้าทางกล้องอ่ะ กล้องดูมีความสุขอ่ะ
คนพบใช่ไหม
เขาเรียกว่าเบิกเนตร
ตัดริบบิ้นเปิดงานแล้วใช่ไหม
พอยัง
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้เตรียมมาหนึ่งโชว์เพื่อเรียกคะแนนจากกรรมการเลย
ใช่ครับ
ทำให้ดีที่สุดนะคะตั้งใจเลย
เอาละครับ ถึงเวลาที่เด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลเมืองเอก จะปล่อยของกันแล้วล่ะครับ กับทีมเชียร์ลีดเดอร์จิ๋วที่มีอายุน้อยที่สุดครับ
Let's go! Let's go! Let's go! Yeah! Let's go! The returning champions.
ขยายด้วยแถวด้วย ขยายเดินหน้าเดินหน้า ดัง ดัง
D-O-L P-H-I-N. Ladies and gentlemen, please welcome.
นี่เป็นโชว์ของลีดเดอร์จิ๋วนะคะเชิญน้องภูผาขึ้นมาเลยบนเวทีให้กรรมการปรึกษากันสักครู่เชิญค่ะ
เชียร์ลีดเดอร์จิ๋ว
งานนี้คณะกรรมการของเราต้องหนักใจกันอีกครั้งแล้วละครับเมื่อ2โชว์ที่จบไปดีงามด้วยกันทั้งคู่ครับเด็กหัวใจลายเส้นและชีลีเดอร์จิ๋วใครจะผ่านเข้าสู่รอบโหวตมหาชนต่อไปต้องลุ้นกันครับ
และมนุษย์ท้าพิสูจน์ Return ที่จะผ่านเข้ารอบโหวตมหาชนต่อไปคือ
เด็กหัวใจลายเส้นน้องภูผาครับ
ยินดีด้วยนะคะ ถามความคิดเห็นก่อนว่าทำไมถึงเลือกโชว์ของน้องภูผาคะพี่ก้อง
ภูผาเก่งขึ้นชัดเจนมาก พยายามจะหาที่ติทั้งคู่หาไม่ได้เลยคราวนี้ก็จะการจะตัดสินเนี่ยก็เลยคิดว่า ขออนุญาตคิดแทนน้องๆว่า เรามาแข่งกันตรงนี้คนทั้งประเทศเห็นแล้วว่าเราเก่งมากเพราะฉะนั้นส่งเพื่อนไปเป็นตัวแทนไปแข่งกันต่อดีกว่าภูผาจะสู้กับผู้ใหญ่ได้ แบบว่าสูสีเลยแหละ
น้องๆดอลฟินเนี่ยอีกหน่อยถ้าโตขึ้นอย่างที่อนุบอกเนาะกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมีพัฒนาการขึ้นวันนั้นแหละจะเป็นวันที่แบบโอ้ดอลฟินได้โชว์แบบ grand กว่านี้อีก
เอาวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งทีมดอลฟินแล้วก็น้องภูผาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตามพี่เหมเลยทางนู้นเลยลูก
เชิญครับ เชิญครับ
ไปเลยเอาให้พี่เหมเลยน้องบิว
ที่มาแข่งวันนี้ก็เตรียมพร้อมเต็ม 100% ครับ อย่าลืมให้กำลังใจภูผาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะถ้าชื่นชอบโชว์ของน้องภูผานะคะอย่าลืมโหวตให้น้องภูผาด้วยโหวตได้2ช่องทางทาง Facebook รายการท้าพิสูจน์ Return นะคะหรือว่าจะเป็นทาง SMS ค่ะ
คุณผู้ชมมีเวลาโหวต7วันเท่านั้นนะครับจากเสาร์นี้ไปจนถึงเสาร์หน้า
กติกาโหวตเลือกสุดยอดมนุษย์ท้าพิสูจน์หนึ่งเสียงของคุณคือผู้ตัดสินหากคุณผู้ชมโหวตเลือกมนุษย์หนังตาลากรถพิมพ์ที่08 หากคุณผู้ชมโหวตเลือกเด็กหัวใจลายเส้น พิมพ์ที่ 09 พร้อมเหตุผล 3 คำที่โดนใจ และส่ง SMS มาที่ 4838339 หรือทาง Facebook ท้าพิสูจน์ Return Fan Page เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันเสาร์ที่ 16 เมษายน 2559 เวลา 9:45 น.รางวัลสำหรับผู้ชมที่โหวตผ่าน SMS และให้เหตุผลโดนใจ โทรศัพท์ AIS Super Combo Lava 4G 3 รางวัล กระเป๋าเดินทางคาจิโอนี่ 1 รางวัล ชุดเครื่องนอนทิวลิปดีไลท์ 1 รางวัล เสื้อยืดท้าพิสูจน์ 10 รางวัล และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 26 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2559
และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกเช้าวันเสาร์เวลา 9:45 น.ทางช่อง 3 ช่อง 33 ครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสาร์หน้าพบกับการประชันดนตรี 2 สไตล์ที่เกิดขึ้นในรายการ
ขอเด็กเล่นก็มา
ปกติอย่างนี้เขาเรียกไม้กลอง แต่ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า ไม้กลอง
และการแข่งขันที่ต้องแลกมากับการใช้ปาก ห้ามพลาดท้าพิสูจน์ Return
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return
ท้าพิสูจน์รีเทิร์น
ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ